สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำผมง่ายๆนะคะ เห็นไหมว่าวันนี้ผมพิมมันดูแปลกๆไปนะคะ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยทำผมมัดขึ้นมานะคะ ให้มันดูแบบว่าเป็นเหมือนโบข้างหลังนะคะ เป็นโบขึ้นมา โดยที่อุปกรณ์น้อยมากเลยคือหนังกระติก1เส้นแล้วก็กิ๊บอีก2ตัวนะคะลักษณะแบบกิ๊บดำอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันอยู่นานๆก็จะใส่สเปรย์หรือใส่มูสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นถ้าอยากทราบว่าทำยังไงง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆทำได้ผู้ใหญ่ทำดีนะคะเอาละค่ะติดตามชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ หวีผมก่อนนะคะ แปรงให้มันแบบว่าไม่ติดไม่เป็นสังกะตังอะไรต่อมีอะไรนะคะ ให้มัน เรียบๆหน่อย เวลาออกแล้วมันจะได้ดูสวยๆนะคะ จากนั้น แน่นอนหนังกระติกนะคะ กิ๊บ2ตัว อะไรประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์น้อยมาก พิมพ์เนื่องจากว่าเป็นคนที่ผมมันค่อนข้างตรงนะคะแล้วมันก็จะเด้งออกนะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะเลือกใช้เป็นเจลหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยแต่พิมจะใช้แค่น้ำเปล่านะคะแล้วก็ลูบผมนิดนึง ผมที่เปียกนิดๆชื้นหน่อยๆเนี่ยมันก็จะจับง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยพิมก็จะรวบ โดยที่เอาผมจากด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดคุณชอบค่ะสามารถจะหวีทั้งหมดลงมาด้านหลังนี้นะ แล้วก็รวบครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ พอดีว่าวันนี้พิมอยากทำผมแสกกลางนะคะ พิมก็เก็บผมขึ้นมา จำนวนหนึ่งอย่าน้อยเกินไป เพราะถ้าน้อยเกินไปโบมันจะเล็กเกินนะคะ แล้วก็ให้มันอยู่ตรงประมาณช่วงเนี้ยค่ะ เหนือหูนิดนึง หนังกระติกนะคะมัด เวลามัดเนี่ยก็ดึงไม่ต้องให้มันสุดทั้งหมดนะคะ คือหมายถึงว่าครั้งที่3เนื่องจากว่าหนังกระติกเนี้ยพิมพ์มัด3รอบจะกำลังพอดีนะคะแล้วสำหรับรอบที่3เนี่ยคือมัดให้เส้นผมมันยังเหลือเป็นกระจุกเอาไว้เหมือนมัดซามูไร เมื่อมัดผมเป็นซามูไรได้แล้วนะคะ ให้จับตรงผมทั้งหมดเนี่ยค่ะแล้วก็พยายามแบ่งให้เป็นสองข้างที่เท่าๆกัน เท่ากันที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าตัวพิมเองก็ชอบแบ่งให้ข้างซ้ายเนี่ยบางกว่าเสมอเลยนะคะ จากนั้นจับมันแบะออกจากกันนะคะ แล้วก็จับมันขยายตัวให้มันเป็นแผ่นๆแล้วก็ให้มันแนบกับหนังศีรษะแบบนี้ค่ะ แล้วเอากิ๊บเนี่ยติดผมที่อยู่ส่วนล่างที่ติดกับหนังศีรษะ เพื่อล็อกให้มันกลายเป็นโบ ถ้าเกิดคุณผมหนามากหรืออยากทำโบใหญ่มากค่ะแนะนำให้ใช้กิ๊บตัวใหญ่ ถ้าเกิดผมคุณไม่หนามากก็ใช้กิ๊บสีดำตัวเล็กก็ได้นะคะ ทำสองข้างเหมือนกัน ทำเสร็จแล้วก็เอากระจกมาเช็คนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นโบที่ใหญ่ทีเดียวนะคะพิมพ์วันนี้ ปกติทำมันจะออกมาเล็กกว่านี้ค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่แบบว่ามีไอ้ที่ใช้ในการลูบเส้นผมลงไปนะคะ สามารถจะเอามาใส่แล้วก็ยัดลงไปตรงกลางนี้ได้เพื่อให้ตรงนี้มันปิดหนังกระติกไปนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีโบสวยๆกิ๊บเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเอามาติดตรงนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะดูแบบว่าเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณก็ได้ผมโบ อะไรประมาณนี้แบบง่ายๆ อุปกรณ์คือหนังกระติก1เส้นแล้วก็กิ๊บ2ตัวเท่านั้นเองนะคะ นี้ถ้าเกิดอยากให้โบมันแบะออกนิดนึงก็ดึงกิ๊บออกมา ชอบนะคะ ง่ายดีนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะนั้นสามารถไปลองทำที่บ้านได้นะคะ ตรงข้างล่างนี่จะมัดเปียต่อหรือจะอะไรก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ